พี่น้องที่เคารพครับวันนี้เห็นผมแต่งตัวแปลกตาไปไม่ใช่อะไรนะครับผมอดทนมานานแล้ว ผมอดทนมานานแล้วครับเมื่อประมาณปี2 ปีที่แล้วอ่ะ ก็ผม ได้ไปจับมือ กับคนดังราชบุรีคนหนึ่งนะครับ ที่ทำงานของผมที่ผมทำงานน่ะไปจ้าเอ๋เจอกันพอดีตั้งแต่จับมือกับ น้องเข้ามาเนี่ยหลังจากนั้นผมไม่มีโชคมีลาภเรื่องหวยเรื่องลอตเตอรี่อีกเลยนะครับวันนี้จะล้างอาถรรพ์เลยครับสะเดาะเคราะห์ หรือแถวบ้านเรียกว่าล้างซวยนั่นแหละเนี่ยมีน้ำมนต์เนี่ย มีน้ำมนต์9 วัดนี่นะ น้ำมนต์9 วัด9 วัดดังในกทมนะครับนี่นะครับ นี่ครับแล้วก็มีวัดเขาตะเขาด้วย วัดเขาตะเขานะครับ วัดเขาตะเขา นะครับ แล้วก็ วัดบางพลีใหญ่ เก็บไว้นานแล้วนะ นี่ อันนี้น่าจะเป็นวัดบางบอนนะครับ ครับ เพลงไร้ซวยคือ นะครับเพลงไร้ซวยคือ อันนี้ ทิศเหนือ ทิศตะวันออก โอเค เอาละครับหลังจากนี้ต่อไปก็มีแต่โชคลาภเข้ามานะครับ สะเดาะเคราะห์หน่อยอดทนมาหลายปีแล้ว สาธุขอให้หลังนี้ต่อไปนะครับมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับเฮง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 รวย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  เฮงไล่ซวยคือเฮงไล่ซวยคือเฮงไล่ซวยคือ อ้าวเนี่ยเฮงเลยละทีนี้นะ เฮงเฮงรวยรวย